สวัสดีครับพี่น้องครับ อาร์ทหาแต่แนวกินครับผม มื้อนี้บ่าวอาร์ทจะพาพี่น้องมาเฮ็ดหมกปลาช่อนห่อฟอยล์ครับผม ปลาข่อตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะห่อฟอยล์ครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนที่เป็นเครื่องครับ เราตำเครื่องแล้ว เครื่องหมกอะ ก็เครื่องทั่วไปนี่แหละครับ ก็ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับเนาะ ตำ แล้วก็ปรุงเครื่อง ใส่ชูรส ใส่น้ำปลา ปลาร้า ปลาร้าเข้าไป แต่ว่าหมกสูตรนี้บ่าวอาร์ทสิบ่ใส่ผักเด้อครับ ปลาล้วนๆ เลยครับผม ปลาล้วนๆ เลย คำใหญ่ๆ เด้อนี่ เอาปลาเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับ บั้งๆๆ ไว้แล้ว เพื่อให้มันเข้าเนื้อหน่อย เนี่ย เครื่องปรุงเราก็ตำเรียบร้อยแล้วครับ แต่บ่ได้ตำพี่น้องเบิ่ง ยังสิบอกนะครับ เครื่องปรุงก็ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะ ตำใส่กันหอมๆ สมุนไพรบ้านเฮานะครับ น้ำปลา ชูรสนะครับ แล้วก็ปลาร้า ใส่ซอสหอยนำจักหน่อย หรือว่าจะใส่ซีอิ๊วขาวก็ได้ เพื่อเพิ่มความหอมขึ้นมาจักหน่อยครับ มา เดี๋ยวเราสิปรุงเครื่องกันเลยครับผม เราสิราดนี่ไปเลย เดี๋ยวเราสิห่อฟอยล์เด้อครับ หมกแบบห่อฟอยล์ นี่ สูตรนี้ง่ายๆ ครับผมเนี่ย ให้มันเข้าเนื้อจักหน่อยครับ ถาดมันหน่อยโพดบ่จักพี่น้อง <laughs> รู้สึกว่ามันสิแบบ มันมีรสชาติ มันหอม มันสิเฮ็ดให้ตัดคาวได้ครับ ก็สูตรเดียวกันกับพวกไก่ใต้น้ำอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเรามาเฮ็ดสูตรหมก แต่ตัวนี้เราใส่ปลาร้าครับ ไก่ใต้น้ำ พวกปลาลุงปลาไหล สูตรเดียวกันครับผม ว่าอาจจะเฮ็ดคล้ายๆ อาหาร สูตรคล้ายๆ กัน แต่ว่าต่างที่ว่าเราวัตถุดิบนะครับ ต่างที่วัตถุดิบ อันนี้ก็ปลาช่อนไซโลครับ ซื้อมาตลาดนะครับ บ่ได้มีปลาธรรมชาติดอก ซื้อก็ว่าซื้อครับ ธรรมชาติก็ว่าธรรมชาติ หรือว่าตลาดก็คือตลาดพี่น้อง บ่ได้โกหกครับ บ่ได้หลอกได้ตั๋ว สไตล์นี้เลยครับ
โอ้ ว้าว ปลาใหญ่มาก
โอ้โห ตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย นี่ เต็มๆ เลยครับผม ผักกะแยงนำจักหน่อยครับ วางทางข้าง หอมๆ ครับ หมกปลา หมกเขียด บ้านๆ อีสานเฮาต้องมีผักกะแยงครับผม สำหรับผู้กินเนาะ ผู้บ่กินก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ ก็บ่ต้องใส่ครับ ผู้ใดมักก็ใส่ นี่สำหรับสูตรบ่าวอาร์ทใส่ผักกะแยงครับ หอม ผักอย่างอื่นบ่ต้องครับ แค่นี้พอ ปิดไว้จักหน่อยครับ โปะไว้เนาะ เดี๋ยวเราสิมาพันครับคราวนี้ นี่ ปลาตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ย พอบ่เนาะ ฟอยล์คือหน่อย <laughs> อาจจะได้อยู่ มา เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปห่อกันนะครับผม ย่างไฟวะเนี่ย ไปครับ นี่ นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย นี่ ปลาช่อนห่อฟอยล์ครับผม หมกฟอยล์ หมกฟอยล์ มันห่อ มา เราเบิ่งผลงานกันครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่จานครับผม ฮ้อนเลยวะ ยกแนวใด สวัสดีครับพี่น้องครับ อาร์ทหาแต่แนวกินมาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูความคิดสร้างสรรค์ครับผม สร้างสรรค์วัตถุดิบครับ ปลาช่อน หมกปลาข่อครับ หมกปลาช่อนห่อฟอยล์ เฮาสิหมกใส่ฟอยล์ครับ เฮาบ่ได้หมกใส่ใบตอง หมกเป็นโตครับ มันสุกบ่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ขวมจะนอนเนาะ <laughs> สิว่าได้กินเด้ นี่ครับ สุดยอดอลังการเลยพี่น้องเอ้ย ความคิดสร้างสรรค์ ว่าซั่นแล้ว นี่ครับ ใบข่า ใบข่า เฮาบ่ได้ ใบข่ามันเฮ็ดให้ความหอมมีน้ำฉ่ำอยู่ในนี่ครับ นี่ เอา จิ้มแม่ไว้หั่นละ เดี๋ยว <laughs> ที่แตกแล้ว เดี๋ยวค่อยเก็บ นี่ ผักกะแยงครับ เปื่อยไว้แล้วครับ นี่ โอ้โห นะครับ เป็นบ้องเป็นบ้องนะพี่น้อง โอ้โห นี่นะครับเนี่ย ช่อนห่อฟอยล์ครับผม ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเอ้ย ไปลองเฮ็ดเบิ่งครับผม นี่เบิ่งน้ำฉ่ำๆนะครับ สูตรบ่าวอาร์ตนี่มีน้ำครับ บ่แห้ง ปลาสุกพร้อมครับ เดี๋ยวลองมาแกะเบิ่งครับ สุกบ่สุก เบิ่งกันครับผม มาเลยครับ มาเลย มาเลย นี่ปลาข่อตัวใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวเปื่อยยุ่ยที่ใด สุกแน่นอนครับ 100 เปอร์เซ็นต์ ใส่กับเส้นครับเนี่ย เส้นวุ้นครับ เส้นวุ้น วุ้นเส้น นี่นะ ห่อ โอ้ หอม ใส่ซดน้ำซิมดู อันนี้หกเอาออกครับ บ่ซื้อจ้ะครับ บ่ต้องใส่แม่นหรอกน้ำจิ้มอะ แต่แบบนี้แหละ ใส่ไปเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนื้อปลา ปลาข่อตัวใหญ่ไซโลครับ นี่ จิ้มราดเลยครับ อื้อหือ แซ่บว่ะ แน่นอนเลย จวดแต่นา ไอ้พวกเส้นวุ้น เส้นวุ้นเนี่ยบ่ต้องแดกเลยมั้ง ถึงกินตามเอา พี่น้องเอ้ย เบิ่งนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่ง ห่อฟอยล์ครับ ก้างนี่บ่มีแล้ว ซดไปเลยครับเนี่ย ครับเนี่ย มีน้ำพร้อมครับ มีน้ำหอมๆ เลยครับเนี่ย ครับ ปลารู้สึกว่าสด ปลาสดครับ สดนี่บ่แม่นว่าซื้อสดเด้อพี่น้อง แล้วข้าวเจ้า แดกเข้าไปเลยครับ บ่แม่นซื้อสดเด้อ ปลาสดเนี่ย มันก็ซื้อสดแหละครับ เฮาบ่ได้เซ็น คือปลาที่แบบ เปาะหัว เปาะหัว อื้อหือ โคตรแซ่บ เฮ็ดไงกินกับเส้นได้ แซ ส้นต้องห่อครับ ห่ออยู่บ่ได้ จืด เอาน้ำจิ้มไป จิ้มเลยนะเส้นเนี่ย แซ่บจังได๋พี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งครับ มีกุ้งมีก้างหยังบ่ เอาก้างออกจักหน่อยครับ คันตุ๋นระดับนี้แล้วก้างแทบจะเปื่อยหมดนะครับเนี่ย <laughs> ใส่ส้อมนะครับ มา ใส่นี่ก็แซ่บเหมือนกันครับเนี่ย นี่ ใส่ก็ได้กินแหนงหน่อยพี่น้อง กินยากนะครับ อื้อหือ เส้นก็เหนียวนุ่มดีครับ ใส่กับข้าวเจ้าก็แซ่บเหมือนกัน เมนูบ้านๆ เฮาครับ บ่ได้พิถีพิถันหยังมากมาย แต่รับรองว่าแซ่บอีหลีครับ การที่เฮาห่อฟอยล์ก็คือเก็บความชุ่มฉ่ำของเนื้อครับ ของเนื้อปลานะครับ แล้วก็เก็บน้ำ ถ้าเฮาไปย่าง มันก็สิหยดถิ่มครับ ก็แล้วแต่ผู้มักแห้งอะเนาะ มักแห้งก็เผาเกลือ หรือว่าย่างแห้งก็ได้ครับ น่าจะแห้งอยู่ ความชุ่มฉ่ำเหลือ 100% ครับ ล้นๆ เลยล่ะ เฮ้ย แซ่บคัก มันจะผักกะแยงให้หอม หมกปลาช่อนห่อฟอยล์ครับผม หมกปลาข่อบ้านเฮานี่ล่ะ เอาใบข่ารองครับ หอมๆ ใบข่า กลิ่นสิระอุอยู่ในหั่นนะครับ อยู่ในฟอยล์เฮาอะ ทำเป็นเป้ง แซ่บ ใส่วุ้นเส้นก็แซ่บเหมือนกันครับ เนื้อไก่ เออ ไม่เนื้อไก่ <laughs> เนื้อปลา ฉ่ำหวานๆ พี่น้องเอ้ย พวกนี้ครับ นี่ไงเลย จิ้มแจ่วแม่นเลยนะ เนี่ย จิ้มแจ่วไปละ แซ่บเลยนายเลย ล้นครับ น้ำจิ้มเลยนะ โอ้ แซ่บอีหลี เอาไปแล้ว <coughs> ใส่เส้นมาครับ ใส่กับเส้นมึง อู้ นี่ก็ยังแซ่บพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับผม หรือว่าค่ะ เอฟซี หรือว่าญาติมิตรเพื่อนพ้อง อยู่ไกลจะว่าพาไปเฮ็ดสู่กินครับ จักเสียงรถเสียงเรือแล้ว เครื่องบินพวกนั้น มันก็เหลือหลายนะครับ ขอโทษขอพี่น้องทุกคนด้วยครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนเนี่ย นี่เลย เอาลิ้นไม้ตรงนี้ก่อนนะ ไปแล้วครับผม เหลือแต่ก้างนะมัน เปียกมาแล้ว เปียกมาแล้ว นะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจมาด้วยครับ แซ่บอีแน่นอนแท้